Teng Neung บอลนอกประจำวันที่ 24 เดือน 10 2567 จัดให้ 6 คู่สุดงามในยามค่ำคืนนี้ เรอัลโซเซดาด ปอร์โต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปอร์ เชลซี ฟิออเรนติน่า มาฟังเหตุผลกันดีกว่าครับ มัคคาบี้เทลอาวีฟพบเรอัลโซเซดาดยูโรปาลีกเวลา 5 ทุ่ม 45 นาที จากสถิติ 10 เกมล่าสุดทั้ง 2 ทีมมีเพียงเกมเดียวเท่านั้นที่ทำประตูรวมได้มากกว่า 3 ประตู แต่ด้วยความต่างของคุณภาพของลีก มัคคาบี้เทลอาวีฟถึงแม้ว่าจะเป็นจ่าฝูงในลีกอิสราเอล แต่เรอัลโซเซดาดอยู่ลาลิก้าสเปนถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับ 11 ก็ตาม เรอัลโซเซดาดผ่านร้อนผ่านหนาวในบอลถ้วยระดับสูงมามาก วันนี้เชียร์ทีมเรอัลโซเซดาดตบถึงถิ่นแน่ๆ ปอร์โต้พบฮอฟเฟนไฮม์ยูโรปาลีกเวลาตี 2ปอร์โต้ในลีกเวลานี้แข่ง 8 นัดแพ้แค่นัดเดียวอยู่อันดับ 2 ในตาราง ฟอร์มแจ่มแมวมาก แถมเตะในบ้านไม่แพ้ใครในบ้านมาแล้วถึง 14 นัดติดต่อกัน แล้วพวกเขาเล่นในบ้านฟอร์มแรงมากสุดๆ 1 นัดที่แพ้ในฤดูกาลนี้แค่เกมเยือนที่บุกไปพ่ายจ่าฝูงแค่นั้นบอกเลยงานนี้ปอร์โต้ทั้งใจ เฟเนบาเช่พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยูโรปาลีกเวลาตี 2เฟเนบาเช่ของเฮียมูฟอร์มเหนียวแน่นใช้ได้โดยแพ้เพียงเกมเดียวจาก 11 นัดหลังสุดในทุกรายการ ส่วนแมนยูฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเดิม หากเทียบชื่อชั้นทีมและขุมกำลังนักเตะแมนยูอาจจะดูดีกว่า แต่ว่าผลงานของทีมผีแดงเอาแน่เอานอนไม่ได้สักเท่าไหร่ ยิ่งเกมนี้ต้องเป็นฝ่ายบุกมาเยือนเชื่อว่าเอริกเทนฮากน่าจะกำชับลูกทีมให้ play safe เอาไว้ก่อน หากบุกมาแบ่งสัก1แต้มกลับบ้านได้ก็ถือว่าไม่เสียหาย แต่ถ้าได้ 3 แต้มก็ถือว่าเป็นโบนัส งานนี้เชื่อแมนยูมีโอกาสชนะสูงเพราะกองหน้าพวกเขาเริ่มร้อนแรงอีกครั้ง สเปอร์พบเอแซดอักมายูโรปาลีกเวลาตี 2ท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ในฟอร์มที่ดีมากชนะ 7 จาก 10 เกมล่าสุด โดย 5 เกมนั้นเป็นการชนะด้วยผลต่าง 2 ประตูขึ้นไป ตรงข้ามกับอักมาที่กำลังอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่แพ้ติดต่อกันถึง 4 เกม งานนี้เชียร์ไก่เดือยทองลุยในบ้านเอาเรื่องแน่นอน พาราทิไนกอสพบเชลซียูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเวลา 5 ทุ่ม 45 เชลซีมีสถิติที่แข็งแกร่งในการทำประตูโดย 7 จาก 10 เกมล่าสุดพวกเขามีประตูรวม 3 ประตูขึ้นไป เชลซีเพิ่งแพ้ในลีกมาในเกมล่าสุดงานนี้ทีมน่าจะทำการบ้านมาแบบแยบยลเพื่อหวังปิดฉากคู่แข่งเพื่อกู้หน้าทีมหลังแพ้มาหมาดๆแถมหากเปรียบเทียบในเรื่องของคุณภาพผู้เล่นเชลซีในเวลานี้ดีกว่าหลายเท่าตัวงานนี้เชียร์สิงห์บลูเซนกัตเลนพบฟิออเรนติน่ายูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเวลา 5 ทุ่ม 45 บอกเลยว่าจะเป็นเกมที่สู้กันอย่างสนุกแน่นอน เพราะฟิออเรนติน่ากำลังฟอร์มดีมากๆ เกมบุกก็อันตรายโดยเฉพาะเกมล่าสุดในลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาเพิ่งถล่มเลเช่ไป 6 ประตูต่อ 0 มาหมาดๆ อยู่ในช่วงมั่นใจเกมนี้มองว่าบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามให้ Teng Neung บอลนอกด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็ตามมาถ้าไม่ชอบก็สวนตามใจได้เลย